โค้ชครับผมซ้อมทุกวันเลยแต่ผมเวลาไปลงทีมแล้วไม่มีแรง แล้วเหมือนกับตัวเอง ฟิตไม่เต็มที่แต่ก็ซ้อมเตะลงทีมเล่นกับเพื่อนหลังเลิกงานทุกวันนี่ก็ น้องท่านนี้ก็น่าจะอายุประมาณ สามสิบนิดๆสามสิบกว่าก็ใช้คำว่าเป็นวัยทำงานแล้วกันนะครับออกกำลังกายแล้วต้องการความฟิตไปเดินสายหรือว่าไปเล่นบอลลีก ตามโรงงานหรือเล่นบอลลีกเพื่อนๆฝูงในจังหวัดทุกวันอาทิตย์วันอะไรเงี้ยเนาะ ก็ผมอ่ะผมจะ แนะนำอย่างนี้นะครับที่ลงทีมออกกำลังกายเตะบอลเล่นทุกวันทุกเย็น วันละชั่วโมงสองชั่วโมง มันมีประโยชน์กว่าที่คุณไม่ทำแน่นอนครับแต่ ความฟิตที่คุณต้องการคือ วิ่งไม่เต็มที่วิ่งได้สิบนาทีก็หอบต้องพักสักหน่อยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติของวัยทำงานนะครับซึ่งเราทำงานมาก็เหนื่อยแล้วร่างกายก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วแล้วก็พอเราไปออกกำลังกายตอนเย็นเราก็ไม่สามารถ เอ่อทำให้หัวใจมันชูดเหนื่อยแบบสุดๆแล้วก็พักฟื้นทำงานอย่างเงี้ยร่างกายมันพักฟื้นได้ไม่เต็มที่มันพักผ่อนมันไม่มีเวลาให้ recovery ตัวเองมากนักมันก็ไม่สามารถฟิตได้เหมือนตอนวัยรุ่นครับเพราะว่าหน้านักจะให้เหมือนตอนวัยรุ่นร่างกายวัยรุ่นเขาฟื้นเร็วฟื้นตัวเร็ว กิจกรรมเดียวกันแต่เขาฟื้นตัวเร็วได้มากกว่าทำให้ การที่ เมื่อเขาไปออกกำลังกายตอนเย็นหนักๆแล้วเขานอนแค่คืนเดียวตอนกลางวันอีกสักพักร่างกายเขา recovery กลับมาเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อจะซ้อมเย็นต่อได้เลยแต่ในวัยสามสิบขึ้นไปสามสิบกว่า เราออกตอนเย็นเหนื่อย อ่ะจิบไม่จิบไม่รู้อันนี้แต่คือเรานอนตื่นมาร่างกายมัน recovery ได้ไปแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานร่างกาย recovery ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หกสิบพอเราไปออกหนักอีกร่างกายมันก็เหนื่อยซ้ำอีกมันไม่สามารถจะพัฒนาตัวเองให้อย่างนี้ได้ ครับข้อ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือเวลาคุณไป เอ่อ เตะบอลตอนเย็นหลังเลิกงานอย่างเงี้ย คุณไม่ได้จำกัด อัตราการเต้นหัวใจซึ่งมันต้องมีนาฬิกาวัดหรือผมเคยทำคลิปลงไปแล้วว่า ใช้ความรู้สึกโดยคนที่ไม่ต้องใช้นาฬิกาว่าโซนสอง เหนื่อยประมาณไหนโซนสามโซนสี่โซนห้าเหนื่อยประมาณไหนแต่มันไม่แม่นยำครับแต่ใช้ความรู้สึกเอาได้ใกล้เคียง ถ้าคุณรู้ว่าอัตราการเต้นหัวใจแบบไหนเหมาะกับ การฝึกอะไรคุณก็จะออกแบบฝึกให้ตัวเองได้ แล้วก็จะทำให้คุณพัฒนาถูกต้องตามความฟิตที่คุณต้องการคุณจะวิ่งยี่สิบนาทีเต็ม ได้ไม่หมด ออกมาพักครึ่งครึ่งหลังลงได้อีก แล้วก็ การ ฟื้นตัวเช่นคุณสปรินต์แข่งกันปื๊ด ถ้า วี โอ ทู Max คุณสูงกว่าเอาออกซิเจนไปใช้ในเลือดได้ดีกว่า คุณก็จะทนทานมากกว่าแล้วก็จะฟื้นตัวได้เร็วกว่าเช่นสปรินต์แบ็คขวาเจอ แบ็คขวาเจอแบ็คซ้ายอ่าเนี่ยพอบุกมาเราโต้กลับวิ่งปีด แบ็คซ้ายเขาจะโต้กลับมาแล้วเราวิ่งลงมาด้วยอือเนี่ยมันชนะกันตรงแพ้ชนะความฟิตกันตรงนี้คือใครฟื้นตัวได้เร็วกว่ากันครับสปรินต์มืด max แล้วตอนนี้พักหายใจเดินหายใจเนี่ยใครจะฟื้นตัวเร็วกันเนี่ยครับนี่คือประโยชน์ของความฟิต แล้วก็ถ้าเราไม่ควบคุมอัตราการเต้นหัวใจในการซ้อมเราไม่รู้ เพราะนักฟุตบอลทั่วไปก็จะไม่มีการ คุมอยู่แล้วเพราะว่าเทคโนโลยีไม่มีถึงแต่ถ้าเป็นไทยลีกหรือเมืองนอกหรือเจลีก พรีเมียร์กาโซ บุนเดสอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมี วัดหัวใจที่หน้าอกส่งเข้าคอมพิวเตอร์โค้ชเลย iPad โค้ชเลยทุกคนรู้เลยโค้ชจะดูรู้เลยว่า เออพวกนี้หัวใจเต้นเท่าไหร่เขาอยากให้ เต้นเท่าไหร่เขาจะมีแต่ต้องเรียนมานะครับเรื่องพวกนี้ต้องเรียนเรื่องอัตราการเต้นหัวใจมา ผมก็เรียนมาอยู่ประมาณ หกเจ็ด ปีเหมือนกัน แล้วก็เขาจะรู้แล้วอ่ะฝึกแบบฝึกนี้เนาะเบาไปเขาก็จะสั่งผู้ช่วย ปึ๊บหรือว่าจะมีคนที่อยู่หน้ากราฟแล้วก็บอกโค้ชโค้ชเบาไปนะโค้ชก็จะปรับอย่างอ้าววิ่งเร็วขึ้นเล่นกับบอลให้เร็วขึ้น เตะแล้วสปรินต์ให้เร็วขึ้นแต่ถ้ามันหนักไปก็ดูโค้ชใกล้จะแข่งแล้วเบาลงหน่อยหัวใจมันเต้นแรงนักกีฬาส่วนมากเต้นแรงเท่านี้เท่านี้โค้ชก็จะปรับการฝึกให้เบาลงตามที่เขาต้องการนี่ครับทำให้นักกีฬาอาชีพกับนักกีฬาสมัครเล่นมันต่างกัน ที่ตรงนี้ความฟิตอาจจะคล้ายกันแต่ความทนทาน การยืนระยะ หลายๆแมตช์ติดติดกัน เช่น เตะทุกวันหรือ วันเว้นวัน นักกีฬาอาชีพเขาจะใช้ประสิทธิภาพร่างกายได้ดีกว่าเพราะแบบฝึกและการฝึกของเขาดีกว่าด้วยการควบคุมอัตราเต้นหัวใจด้วยการพักผ่อนไม่ต้องทำงานนอนตื่นเตะนอนตื่นเตะแต่เราคนทำงานก็เล่นฟุตบอลให้สนุกครับแต่ถ้าถามว่า ทำไมไม่ฟิตอย่างที่ควรผมก็บอกไปเหมือนเดิมครับ ดังนั้นคุณต้องมาศึกษาเรื่องอัตราการเต้นหัวใจและออกแบบฝึกให้ตัวเอง ให้ต้องการอะไรต้องการความทนทานก็ออกกำลังกายในโซนสองให้นานหน่อย เออหกสิบเก้าสิบนาทีวิ่งจ็อกกิ้งจ๊อกจ๊อกเดาะบอลอย่าให้มันเหนื่อยมากเนี่ยจะได้ความทนทานแต่ต้องทำบ่อยๆทำซ้ำๆทำเยอะๆไม่ใช่ทำวันเดียวได้นะครับทำซ้ำๆเยอะปุ๊บเมื่อทีเนี้ยเราทนทานขึ้นเราก็ค่อยไปใส่ วี โอ ทู Max หรือว่าไปเล่นกับพวกใช้พลังในการระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มเหนื่อยหอบ พักแป๊บนึง วิ่งอีกหอบแห้งยิงบอลวิ่งไปเก็บยิงบอลวิ่งไปเก็บยิงบอลวิ่งไปเก็บอะไรประมาณนี้อืมวิ่งวิ่งวิ่งนี่คือแบบฝึกที่ผมใช้นะที่ผมทำนะง่ายๆมันคนเดียวไงคนเดียวไม่มีเพื่อนวางบอลนอกกรอบยิงฟรีคิกตุ้ม ปีนไปเก็บถือบอลเดินกลับคือพัก วางบอลตั้งหายใจจับเวลา ครบสามสิบวิยิงตุ้มวิ่งสปรินไปเก็บเดินกลับมาสามสิบวิวิ่งอย่างนี้สิบรอบยี่สิบรอบหมดแรงเกลี้ยง ใช้เวลาแค่ไม่ถึง หนึ่งชั่วโมงก็เป็นการ เพิ่มความฟิต วี โอ ทู Max ให้ตัวเองได้มันก็คือเหมือน interval เหมือน การออกกำลังกายแบบ HIIT อย่างเงี้ยครับแล้วก็ เมื่อวันนี้เราออกหนักแล้ว ออกหนักต้องออกอย่าออกเยอะนะครับวันไหนออกหนักเหนื่อยมากๆออกไม่ต้องเยอะออกแค่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงพอแต่วันไหนออกเบาออกให้นานเข้าใจไหมครับออกส่วนสองเดาะบอลร้องแจ้งหายใจสะดวกร้องเพลงได้หรือวิ่งจ็อกกิ้งรอบสนามเลี้ยงบอลหรือแปบอลใส่กำแพงปุ้งว่างๆอย่าให้มันเหนื่อยเกินไปสลับกันทำสลับกันแต่ ในการที่จะมีการ sprint บ่อยๆเนี่ยผมแนะนำว่าอาทิตย์หนึ่งไม่ควรเกินสองวันยิ่งอายุสามสิบบวกขึ้นไปแล้วอาทิตย์หนึ่งไม่ควรเกินสองวันเพราะว่าร่างกายมันจะโทรมแล้วเราจะบาดเจ็บได้ง่าย เพราะว่าร่างกายมันต้องการพักฟื้นครับการพักฟื้นสำคัญมากพักฟื้น คือการนอนหลับคือการกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็การที่ไม่ไปออกกำลังกายหนักๆซ้ำๆติดๆกันร่างกายมันจะโทรมมันจะไม่ฟื้นตัวให้มันแข็งแรงขึ้นไม่ได้ครับก็เราก็ต้องวางแผนฝึกของเราให้ดีถ้าเราอยากจะดีขึ้นกว่ากว่านักกีฬาสมัครเล่นทั่วไปนะแต่ถ้า ไม่ได้อยากดีขึ้นอะไรออกกำลังกายเพื่อความสนุกก็ออกไปเถอะครับเล่นไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันฟุตบอลเล่นให้สนุกหรือกีฬาอื่นก็เหมือนกันก็เล่นให้สนุกอย่าไปซีเรียสแต่เมื่อไปแข่งขันแล้วอยากชนะเขาเนี่ยเราต้องทำอะไรให้มากกว่าเขาเราต้องใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าช่วย เราต้องใช้เวลาที่มีให้มีประโยชน์ที่สุด เนี่ยพวกนี้มันมันจะทำให้เรามีความพิเศษกว่าคนอื่น ในในด้านสมรรถภาพในด้าน พละกำลังต่างๆส่วนเรื่อง basic ฝีเท้าทักษะทั้งหลายก็ฝึก ยังต้องฝึกต่อแต่เอาพละกำลังเข้าไปใส่ด้วยมันก็จะทำให้เราพัฒนาควบคู่กันไปได้ครับเด็กๆก็ใช้ได้นะครับอันนี้ก็เอาลองเอาไปลองปรับใช้กับตัวเองดูนะครับ